องค์ใดพระสัม
เจริญพร มาพบกันอีกคราวหนึ่งในวาระที่
พุทธ สุวิสุท
วันวิสาขบูชาเวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ ทุกครั้งที่ระลึกถึงวันวิสาขบูชาก็คือระลึกถึง วันที่ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติ เป็นสิทธัตถะราชกุมาร ก็เป็นวันเพ็ญเดือนหก ซึ่งต่อมาก็พระองค์ก็ หาความจริงออกผนวด อายุได้ สามสิบห้าพรรษาก็ตรัสรู้ ในวันเพ็ญเดือนหกเช่นเดียวกัน ทำ พุทธกิจ อีกสี่สิบห้าปี แล้วก็ตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือนหกมาปรินิพพานในวันเพ็ญเดือนหกด้วย เป็นอันว่าเกิด มีเหตุการณ์ในชีวิตของพระองค์ สามเหตุการณ์ ที่นับเป็น ตามปฏิทินจันทรคติตรงกันคือวันเพ็ญเดือนหกคือวันประสูติวันตรัสรู้และวันปรินิพพาน ความ สำคัญของวันวิสาขบูชา ก็คือเมื่อถึงวันที่พระจันทร์เต็มดวง ในเดือนหก เราทั้งหลายควรระลึกถึงว่า มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น เมื่อไม่นานมานี้ ไม่นานมานี้คือ สองพัน กว่าปีเนี่ยนะถ้านับในสังสารวัฏแล้วมันไม่นาน ซึ่งเราก็ยัง ได้ทัน ได้ยินได้ฟัง พระพุทธประวัติคือเรื่องราวของพระองค์ ยังได้รับรู้ถึงผลงาน ของพระองค์ซึ่งแสดงออกมาเป็นพระธรรม ยังได้เห็นผลงาน ของผู้ที่เรียนรู้คำสอนพระองค์ ที่ปรากฏเป็นพระสงฆ์ ที่เรารู้ได้ว่าพระพุทธเจ้า ประสูติเมื่อไหร่ตรัสรู้เมื่อไหร่และ ปรินิพพานเมื่อไหร่ ก็เพราะมีพระสงฆ์ทั้งหลาย ซึ่งมีทั้งภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ที่ เรียนรู้คำสอนพระองค์พ้นทุกข์ เป็นพยานในการตรัสรู้ของพระองค์ รักษาคำสอนมาจนถึงปัจจุบัน การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ไม่เปล่าประโยชน์จาก พุทธสาวกเหล่านั้น เราผู้รับรู้อยู่ในขณะนี้ แม้จะผ่านล่วงเลยการปรินิพพานพระองค์มา สองพัน กว่าปี ก็สามารถที่จะได้รับประโยชน์ จากคำสอนพระองค์ได้ เพียงเราเปิดใจ เปิดใจรับพระธรรม นำมาปฏิบัติให้เห็นผล การที่พระองค์ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ก็จึง กลายเป็นเรื่องที่ปรากฏเป็นอัศจรรย์เกิดขึ้นกับใจเราด้วย เพราะเราเนี่ย ได้เกิดทันยุคที่คำสอนพระองค์ยังไม่สูญหายไป แม้ พระวรกายพระองค์จะ ไม่ปรากฏแล้วแต่พระธรรมยังปรากฏอยู่ แล้วก็ยังสามารถเป็นผลให้กับผู้ที่สนใจฝึกฝนตนเอง แล้วก็เกิดความตรัสรู้ตามพระองค์ได้ ความตรัสรู้ยังไม่ล้าสมัย ตราบใดที่ยังมีผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ความตรัสรู้ก็ยังปรากฏอยู่กับสัตว์โลกทั้งหลาย ได้อยู่นะ ความตรัสรู้นั้นจะไม่อัศจรรย์ ถ้าพระองค์ตรัสรู้เพียงพระองค์เดียว ความตรัสรู้นั้นยังส่งต่อถึงสัตว์อื่นอยู่ได้ด้วยในขณะนี้ด้วย และความอัศจรรย์นั้น ควรเกิดกับพวกเราด้วย เพราะฉะนั้นวันวิสาขบูชาเกิดขึ้นมาทีไรเวียนมาครบรอบปีทีไร ให้เตือนตัวเองอยู่เสมอว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว คำสอนพระองค์ทรงแสดงแล้ว ผู้รู้ตามมีแล้วและเราควรเป็นผู้นั้นด้วย แล้วก็ทุกครั้งที่วันวิสาขะเวียนมาก็จะเตือนอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันว่า เวลาผ่านไปไม่กลับคืนมาด้วย ถ้าเรายังประมาทอยู่ยังชะล่าใจอยู่ โอกาสที่จะตรัสรู้ตามพระองค์ก็จะผ่านไป เพราะฉะนั้นโอกาสนี้ผ่านมา อย่าให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ขอให้วันนี้เตือนใจของเราให้เกิดความตื่นรู้ขึ้นมา อย่างน้อยๆเกิดความไม่ประมาทหันมาพัฒนาตนเอง เพื่อให้เกิดความตรัสรู้เกิดขึ้นกับใจของเรา
นด
ขออนุโมทนา
น้อม ศิระเกล้าบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้น นิรันดร